สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามตอนบ่ายๆพี่น้อง บ่ายของวันที่เจ็ดเนาะ ฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้อง ตกแต่เช้าๆพอได้พี่น้องเอ้ย ป่านนี้ยังบ่ได้หยุด บ่ได้ไปทางใดพี่น้องฝนตกแต่เช้าพู้น รถก็ตายพี่น้องเอ้ยเอาไปซ่อมมื้อเช้านี้ โพดโพ ไปจนรถตายไก่น้อยนอน นอนหลับพี่น้อง ฝนตกอย่างแรง พายุเข้า อืม เอาไก่น้อยไปขุดมัน อืม จะไปขุดเอาในไสเฮ้ยนะ จะไปขุดเอาในไส เดิน
เขาขุดอะไรนี่
เดินหน้าเขานะ
เออเขาขุดแล้วที่จริงน่ะ เขาขุดเอาทางนึงแหละ
เขาบ่เห็น
ครับ
เดี๋ยวบ่ได้ลงฮอดพายบ่ ฮะ บ่มีปลา
เขาก็ขึ้นมา
บ่มีปลา
เขาก็ขึ้นมา คุ้มเดียวได้ไปคุ้มมาบ้างไป
แม่ใหญ่ได้หน่อไม้ แม่ใหญ่ได้หน่อไม้ลูกเขยได้มัน
สบายดีป่ะโอ้ยกันมาแต่เฮิงมันอยู่นะห่มตามหาก็ได้มันสิเช้า
อันเฮานอนเฉยตีกับบักหำ รับ
โอ้โหโอ้โหจองไว้
ผูกแต่ส่วนเบื้องนั่นแหละ
โอ้ อ่า ดำกำลังเลือดผม ผมโปกคน
อืมน่ากะสิขึ้นนี่แหละ
แม่ขี่ก็เบิดก็แห้ง
มันหากะสิขึ้นนี่แหล้ววะ
มันโปกโคนนะ
แม่เจ้าบ่เอาผ้าออกเลยให้มันนั่นขี้ฝุ่นออก
มันเย็นก่อน เย็น แต่เราแม่แล้วว่าไข่แต่เขาหมัดแล้วแต่ว่ามีหน้ากุ้งนะยังหลดหนึ่งแล้วแล้วเราไปเกี่ยวมือน่ะนะแต่น่ะเป็นพระช่างเรื่อง
อืม กินแล้วแล้ว
เกี่ยวแล้วเขาก็บอก ก็บอกเขาก็ไม่ก็เกี่ยว
เกลือยแม่เจ้าบ่เปียกแล้วนะเกลือยใส่กระพุ้ยตัวนี้น้ำแน่ ฝนน่ะเรียนรอ พอแห้งพวกเกี่ยวเข่าเนาะ แม่เกลือยใส่กระพุ้ยตัวนี้น้ำแน่ พวกเกี่ยวเขาท่านได้แล้วพี่น้องเอ้ยป้าเจตวนก็ยังท่านได้แล้วมื้อนี้บัดเกี่ยวอีก มันแห้งได้เหมือนมันบ่แห้งได้ สุดเจ๊กเลย เดือนสิบสองเพ็ง เดือนสิบสองออกใหม่แหละ เพ็งก็ผ่านไปแหละฝนยังแห้งอยู่ นอนฝนตกแต่เช้า <coughs> แม่บ่ได้พาไปทางใด และนอนหลับ แต่ว่าอย่างว่าเลยนะ เป็นกระดาษ แห้งเป็นแห้ง โอ้ยแม่ใหญ่สิเกยน้ำ เฮาน่ะโต่งน้ำฝนกินพี่น้อง ได้น้อยหนึ่งเนาะใหม่แม่ใหญ่ก็ อันพอไก่น้อยนะไปขุดมันอีเพิ่ม บ่ได้เอาใส่กระซ้ำออกไว้ตากฝนไว้เนาะ ให้ขี้ดินหลอน ฝนดีพี่น้องเอ้ยปีนี้ ฝนดีอลีอลอ แต่แต่ว่าเจ้ตวนก็แล้วเขาแล้วน้ำ เสียอย่างเดียว เสียแต่ผู้เขาเจ้าบ่แล้วพี่น้อง ฝนตกนั่นนี่ตาสิโตนเขาเจ้า ฝากเบิ่งฝากชมฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง พายุเข้าทั้งฝนทั้งลม เฟืองก็สิเน่าก่อนอัดแล้วไอ้บอยสิมาอัดเอาเฟือง ใครเดี๋ยวซุเพิ่นเฮ็ดสวนแล้ว อืม พวกเสานี่ก็ขึ้น หมดนั่งขึ้นเฮือน มันปบปุ่น แม่น้องดำนะโทรมาให้ไปกินแกงเห็ดพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อยแล้วก็เห็ดก่อ ไปแนวได้ว่ารถก็บ่มีว่ะย่างลัดทุ่งมาโลดนางว่ะ รถก็ตายเอาไปสอมบ่ทันได้แล้วอยู่ว่ะจักสิแล้วจักสิจักมื้อแหล้วพี่น้องเอ้ย รถก็ไปเอารถพอดีแท็กขึ้นมา <laughs> ไปเอารถพอดีแท็กขึ้นมาใช้ พอดีแท็กก็เอารถคันแดงอีโตนเฮาเด้เมื่อบ้าน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน สบายดี ปอกแล้วเด้อให้แม่ใหญ่ขึ้นดังไผ่ต้ม
ตัวแกงเหรอวะ
เจ้ากะ เออ